ข่าวร้ายของวงการกีฬาเมื่อต้นปี โดยเฉพาะแฟนนักซิ่งฟอร์มูล่าวัน เมื่อมิคาเอล ชูมาเกอร์ อดีตนักขับชื่อก้องโลกและเจ้าของแชมป์ฟอร์มูล่าวัน 7 สมัย ประสบอุบัติเหตุศีรษะกระแทกหินอย่างรุนแรง ระหว่างการเล่นสกีบนเทือกเขาแอลป์ที่ฝรั่งเศส เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเฮลิคอปเตอร์ และแพทย์ต้องผ่าตัดสมองเขาทันที อาการของชูมาเกอร์ยังน่าเป็นห่วง แพทย์ต้องดูอาการอย่างใกล้ชิด เพราะเขาได้กลายเป็นเจ้าชายนิทราไปแล้ว หลังพักรักษาตัวในโรงพยาบาลถึง 4 เดือน ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เมื่อแพทย์อนุญาตให้เขากลับบ้านได้ หลังเริ่มฟื้นตัวเล็กน้อย ซึ่งครอบครัวของมิคาเอล ชูมาเกอร์ ได้ออกแถลงการขอบคุณแพทย์ที่พยายามทุ่มเทรักษาเขาอย่างเต็มที่ และคอรีน่าภรรยาของชูมาเกอร์ ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เธอตัดสินใจครั้งสำคัญ โดยการสร้างห้องพักฟื้นพิเศษ ที่เต็มไปด้วยเครื่องมือแพทย์ พร้อมกับเจ้าหน้าที่พยาบาลคอยดูแล โดยรอบๆเตียงของชูมาเกอร์ ได้มีการนำจดหมายและของขวัญที่ได้รับจากแฟนๆ ไปวางไว้ข้างๆ รวมถึงสร้อยไม้กางเขนสีทอง ที่มิกลูกชายซึ่งได้รับเป็นของขวัญจากคุณพ่อนำไปวางไว้ด้วย
It was tough. I feel my legs now. My butt is hurting.
คู่รักในวงการกีฬาคงหนีไม่พ้นรอรี่ แมคอินรอยนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกตอนนี้ กับคาโรไลน์ วอสเนียกี้นักเทนนิสสาวสวย ทั้งคู่เริ่มคบหาดูใจกันเมื่อ 3 ปีที่แล้ว ถือเป็นเรื่องน่าจับตามองอย่างยิ่ง จนแฟนๆ ได้ติดปากถึงทั้งคู่ว่าวอซิลรอย เมื่อความรักดำเนินเกือบ 2 ปีตั้งแต่เริ่มคบหา แต่ผลงานกลับดิ่งสวนทางกับความรักที่นับวันยิ่งหวานมากขึ้น โดยเฉพาะกับวอสเนียกี้ก่อนเริ่มคบกับแมคอินรอย เธอเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศถึง 16 รายการ คว้าแชมป์ถึง 12 รายการ แต่แล้วก็สุดช็อกเมื่อเธอสะดุดแพ้นักเทนนิสมือ 186 ของโลก มีคำถามถึงวอสเนียกี้หลายครั้งว่า ฟอร์มการเล่นที่เริ่มแย่ลง เป็นผลมาจากความสัมพันธ์กับแมคอินรอยหรือเปล่า ซึ่งคำตอบเป็นไปตามคาดนั่นคือไม่ ขณะที่แมคอินรอยฟอร์มฮอตสุดขีดผิดกับวอสเนียกี้ แต่ความรักเริ่มขมเมื่อช่วงปลายปี 2013 วอสเนียกี้ฟอร์มแย่ลงต่อเนื่อง ตกรอบเทนนิส WTA ที่มาเลเซีย แถมไม่มีภาพสวีทเหมือนแต่ก่อน เช่นเดียวกับแมคอินรอยที่ขอถอนตัว ในศึกกอล์ฟ PGA ทัวร์ Honda Classic ที่สหรัฐ เพราะปัญหาส่วนตัว เมื่อนักข่าวถามถึงการมั่นหมายของทั้งคู่ กับวอสเนียกี้ เธอโยนคำถามนั้นให้กับฝ่ายชาย สุดท้ายแล้วรักนี้ก็ต้องจบเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ทั้งคู่ยุติความสัมพันธ์ ถอนหมั้นหลังแจกการ์ดแต่งงานเพียงไม่กี่วัน แม็กอินรอยในวัย 23 ปีกล่าวเพียงสั้นๆว่า เขายังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน และขอให้วอสเนกี้นั้นมีความสุข ด้านวอสเนกี้ที่ยังอยู่ในอารมณ์ที่ตั้งสติไม่ทัน เธอได้แต่พูดว่า เธอคงได้กลับมาใส่ส้นสูงอีกครั้ง เพราะตอนคบกับแม็กอินรอย เธอต้องสวมส้นเตี้ยตลอดเวลา